เจ้ากรรมนายเวรคิดยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้ จริงๆแล้วอาจารย์ก็ไม่อยากจะทำคลิปแนวนี้ แต่ว่าอาจารย์ก็ขออนุญาตนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของคนที่เจอคลิปนี้ เอางี้ดีกว่า ต่อให้เจอคลิปนี้แล้ว ถ้าคุณอยากจะ ฟังคำทำนายคลิปนี้ของอาจารย์จนจบนะ อาจารย์ขอให้คุณนั้นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ เอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิดให้ดีนะคะ และขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ เพื่อที่จะมาฟังคำทำนายนี้ ถ้าเป็นคำทำนายของคุณก็ขอให้เปิดทางนะคะ อาจารย์จะขอนะตั้งจิตอธิษฐานให้เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของคำทำนายนี้เท่านั้นที่จะฟังคลิปนี้จนจบนะคะ และคุณได้ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรของคุณแล้ว เพราะอาจารย์ก็ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวร เพราะอาจารย์เป็นแค่สื่อกลางนะคะ ที่จะบอกว่า ท่านเจ้ากรรมนายเวรนั้นรู้สึกยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ และอาจารย์มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ถ้าคุณดูคลิปนี้ของอาจารย์จนจบนะ คุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ และคุณเชื่อในเรื่องของเวรกรรมนั้นมีจริง และคุณก็เป็นคนที่มันขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรอยู่บ่อยครั้ง บางคนทุกวัน บางคนบ่อยๆเลยนะคะ และคุณเองก็ผ่านปัญหาที่ติดขัดมาแล้วเช่นกันนะคะ เหมือนคุณระลึกได้แหละว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขออนุญาตแล้วกันนะคะ ที่จะเปิดไพ่สำรับนี้ ไพ่สำรับนี้เป็นไพ่ที่เป็นแรง อาจารย์มีความรู้สึกว่าแรงเกี่ยวกับเซนส์เกี่ยวกับ ดูเกี่ยวกับเวรกับกรรมนะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่ให้คุณ นะคะห้าใบนะคะ จุๆเลยนะ คือห้าใบ ขนลุกเนาะ ขนลุกขนลุก อ่ะ ห้าใบนี้ ตั้งจิตตั้งใจตั้ง ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานให้ดีนะ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรนะของคนที่ดูคลิปนี้จนจบนั้น ท่านมาสื่อนะคะ อาจารย์ไม่ได้ ที่จะลบหลู่เนาะ อาจารย์แค่อยากจะเป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะ หากท่านอยากให้รู้ อยากให้รับรู้ ก็สื่อผ่านทางไพ่สำรับนี้ได้เลยนะคะ ที่อาจารย์จะเปิดนี้ได้เลยนะคะ เตรียมพร้อมขนลุกกันเลยทีเดียว ไพ่ใบแรก อาจารย์อยากจะบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าคุณเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ บางครั้งเนี่ยคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัย บางครั้งคุณก็เจอปัญหาหนักๆ แต่คุณก็ผ่านปัญหาหนักๆนั้นมาได้ราวปาฏิหาริย์ คุณก็มีความที่แบบว่า คอยทำบุญ คอยอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย แล้วก็ยังอุทิศบุญและขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะคะ และคุณเป็นคนที่ตั้งใจมากๆเลยนะ ที่จะปฏิบัติ ที่จะขออโหสิจากเจ้ากรรมนายเวรนั้นจริงๆอ่ะ เออ ไพ่ใบที่สอง หื อาจารย์ว่าคุณก็เป็นคนที่ ชอบ อ่าอุทิศบุญให้กับท่านเนาะเอออาจารย์จะบอกว่าคนเรานะมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะนะแต่ถามว่าไพ่ที่อาจารย์จะเปิดให้ตอนนี้คือเอาเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ส่งผลกับชีวิตคุณณปัจจุบันดีกว่าหรือที่ผ่านมา มากกว่าที่เกี่ยวข้องกับคุณณตอนนี้นะคะมาอ่าจะบอกว่า เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรณปัจจุบันดีกว่าแต่อนาคตนั้นก็ยังไม่ทราบนะแต่เอาณปัจจุบันนี้ที่ท่านมาส่งผลกับคุณอยู่เนาะอาจารย์มองว่า ท่านได้รับนะได้รับการอุทิศการกรวดน้ำการอุทิศบุญ จากคุณจริงๆนะท่านก็มีความรู้สึกพึงพอใจแล้วกัน มาอย่างนี้นี่รู้สึกดีเลยเนาะเออท่านรู้สึกพึงพอใจแล้วกันนะคะ อืมจริงๆนะท่านรู้สึกพึงพอใจแต่ว่าบางครั้งก็ยังคงรอคอยนะรอคอยการปฏิบัตินะคุณอาจจะปฏิบัติคุณอาจจะให้อาจจะทำบุญบ่อยๆแต่ว่า ก็อาจจะยังไม่พอเช่นกันนะต้องทำเรื่อยๆนะลูกนะ ซึ่งบุญ ที่ให้ความสว่างไสว มากที่สุดนะที่ท่านเจ้ากรรมนายเวรจะรับง่ายและไวที่สุดคือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ นะท่านพึงพอใจในสิ่งที่ที่คุณได้ทำ คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอาจารย์ถึงเรียกเจ้ากรรมนายเวรว่าท่าน อาจารย์จะเรียกเจ้ากรรมนายเวรว่าท่านค่ะเพราะว่า เราอะไปทำความผิดหรือไปทำสิ่งที่ไม่ดีไปล่วงเกินเขาเหล่านั้นไว้ซึ่งเรารู้สึกผิดที่เราได้กระทำเราขอการอโหสิกรรมเพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าเขาเหล่านั้น เป็นผู้ที่แบบ เขาเรียกว่าไงเราต้องให้เกียรติอะค่ะ นะคะท่านเจ้ากรรมนายเวรน่ะเราต้องให้เกียรตินะเราจะมาแบบโกรธมาอะไรไม่ได้นะ ว่าเออเป็นอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยคือไปด่าไปว่าไปโทษไม่ได้เลยนะเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราก็เกิดจากการกระทำของเรานั่นแหละเกิดจากกรรมกรรมที่ไม่ดีที่เราอาจจะทำให้เขานั่นแหละค่ะเราก็ต้องให้เกียรตินะอาจารย์จะเรียกว่าท่านเจ้ากรรมนายเวรตลอดเพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าทำต่อไปเรื่อยๆนะทำเรื่อยๆท่านได้รับ ท่านได้รับอยู่แล้วค่ะจริงๆแล้วท่านก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ถือโทษโกรธแค้นแล้วอะเนี่ยเห็นไหมคือแบบดีแล้วนะรู้สึกดีมากๆแล้วอะรู้สึก เอ่อได้ใจอะรู้สึกสบายรู้สึกดีจากบุญที่เราให้ท่านนั่นแหละ ไพ่ใบต่อไป คือเป็นความรู้สึกจากท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้นเลยนะสามใบเนี้ย เป็นไพ่ถ้วยทั้งนั้นเลยความอิ่มอกอิ่มใจอิ่มเอม การรอคอยที่ดีการอิ่มอกอิ่มใจที่ดี ไพ่ใบเนี้ย สุดมากอะสุดเลยนะ สุดที่แบบว่า แทบจะเป็นมิตรกันแล้วเลยทีเดียว เผลอๆท่านจะมาเกื้อกูลคุณเลยด้วยซ้ำอะคือไพ่ขึ้นมาดีมากอะ บุญกุศลที่คุณจะทำให้ท่านเนี่ยนะ ท่านเจ้ากรรมนายเวรนี่แทบจะแบบว่าสู่สุคติได้เลยลูกคือมีความสุขที่ที่ได้ได้รับบุญจากจากคุณน่ะเออ ขนลุก เคยอาจารย์ขนลุกจริงๆนะ ขนลุกมาก ไพ่ใบสุดท้ายที่ขึ้นมาเนี่ย ไพ่สองถ้วย ท่านอโหสิกรรมให้คุณนะ น้อมรับ น้อมอโหสิกรรม แล้วก็เป็นมิตรกับคุณจริงๆนะ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่อาจารย์เปิดไพ่มาอาจารย์ไม่เคยเปิดไพ่ได้ขนาดนี้ เป็นอาจารย์ถามว่าท่านเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ ไพ่นะสี่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับความรู้สึกล้วนๆเลยอาจารย์จะบอกเลย ถ้าคนที่เป็นหมอดูมาเจอคลิปนี้ของอาจารย์รู้อยู่แล้วว่า ไพ่ถ้วยเนี่ยคือไพ่เกี่ยวกับความรู้สึกอยู่แล้ว พอถามว่าท่านเจ้ากรรมนายเวรรู้สึกยังไง ท่านบอกมาอย่างนี้เลยอะคือแบบอาจารย์ก็ปลื้มมากเลยเนาะ หลายๆคนที่ดูคลิปนี้จนจบอะคุณเป็นคนที่ส่งบุญดีมากๆ ปฏิบัติต่อไปส่งบุญต่อไปนะลูกนะ เพราะว่าท่านมาแบบเป็นมิตรกับคุณแล้ว แล้วเมื่อกรรมที่เราได้ทำกับท่านไว้ กรรมที่เราได้ทำกับเขาเหล่านั้นไว้ เมื่อได้เจอความเป็นมิตร เป็นกัลยาณมิตร และชีวิตของเราจะรุ่งโรจน์ ชีวิตของเราจะมีจะหลุดพ้นจากอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างได้ดีเลยทีเดียวนะ อย่าหยุดปฏิบัตินะลูกนะ เป็นมิตรกับท่านเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ เราจะได้ปังๆนะลูกนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีนะลูกนะ ส่งต่อให้คนที่คุณรักได้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณนั้นหมั่นปฏิบัติสวดมนต์ การนั่งสมาธินะคะ แล้วก็อุทิศบุญให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ เพื่อให้ชีวิตของคุณนั้นอุปสรรคลดลง แล้วก็มีความก้าวหน้านะคะ และก็เกิดอีกภพชาติใดเราก็จะได้กรรมลดลง เมื่อเจ้ากรรมนายเวรของเราลดลงนะคะเมื่อเจ้ากรรมนายเวรของเราลดลง การใช้ชีวิตของเรา การเงิน การงาน หรืออะไรหลายๆอย่าง ก็ที่เป็นอุปสรรคก็จะลดลงนะคะลูก เราจะได้ปังๆนะ โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพเราก็จะดี แล้วก็จะได้มีความคล่องตัว ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ